นี่มันตัวฉันไม่ได้อยู่บนโลกนี่ คุณได้ค้นพบความลับมิติและห้วงเวลา ยินดีต้อนรับผู้ได้รับมอบการทดสอบอันดับ2ขณะนี้ได้เวลาอธิบายถึงภารกิจการทดสอบแล้ว ภารกิจชีวิตหรือความตาย ความต้องการของภารกิจจงมีชีวิตรอดอยู่ให้ได้ต่อไปจนกระทั่งถึง 12 ชั่วโมงคำอธิบายภารกิจ เกมไม่ได้เก็บสะสมพลังไว้อย่างเพียงพอ ดังนั้นที่ผู้เล่นเวอร์ชั่นทดสอบอันดับ 2 ได้มาถึงในอีก 12 ชั่วโมงนับจากนี้ ระบบจะไม่สามารถสนับสนุนผู้เล่นได้ ผู้เล่นจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง รางวัลภารกิจได้รับสถานะส่วนบุคคลในโลกใบนี้คำเตือนตามการคาดการณ์ของระบบ หลังจากนี้อีก 5 นาที แพไม้ที่ลอยอยู่ใต้เท้าของผู้เล่น จะทำการดึงดูดสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวบางอย่าง ขอให้ผู้เล่นรีบออกห่างจากมันอย่างรวดเร็วที่สุด คำเตือนอันที่ 2 ผู้ได้รับการทดสอบคนแรกจะตระหนักถึงการปรากฏตัวของคุณ และเธอจะเริ่มตามหาตัวคุณ และพยายามฆ่าคุณทิ้ง เนื่องจากกฎของเกมยังไม่ถูกบังคับใช้โดยสมบูรณ์ ตัวเกมจึงไม่สามารถหยุดการกระทำดังกล่าวได้ โปรดระมัดระวังด้วยตัวเอง หลังจากได้เห็นเกมแห่งความเป็นอมตะ การที่จะทำใจยอมรับระบบที่คล้ายเกมแบบนี้มันก็ง่ายขึ้น ถึงมันจะเป็นเพียงเวอร์ชันทดสอบโค้ดเบต้าก็เถอะ แต่ฉันเป็นห่วงอยู่อย่างเดียวทำไมผู้ได้รับการทดสอบคนแรกถึงพยายามจะฆ่าฉันกัน นี่มันตัวอะไรเนะ อันตราย ฮะ ไม่นะ ตอนนี้ฉันไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้เลย นี่มัน การเชื่อมต่อกับหุ่นรบเพลิงนางฟ้าถูกตัดขาด ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเทพธิดาแห่งความยุติธรรมได้ ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ ไม่สามารถเชื่อมต่อกับกูชินซานได้ ค้นพบดวงอาทิตย์2ดวง อ้างอิงตามคุณสมบัติที่โดดเด่นของมัน ขอระบุว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่โลกเดิม แต่กลับถูกแยกออกมาอีกโลกหนึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขการเปิดใช้งาน เสียเออขอพูดแบบสั้นๆนะ หากเธอได้ยินเสียงฉันตอนนี้ แสดงว่าเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย ฉันได้ขอร้องให้เทพธิดาแห่งความยุติธรรมใส่ระบบ AI ในการประเมินสภาพแวดล้อมเข้าไป ซึ่งมันจะสามารถทำการประเมินสถานการณ์ของเธอได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเปิดใช้งานแหวนนี้เพื่อสร้างการตอบสนองที่เหมาะสม และรับมือสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีตราบใดที่มีลมแดดหรือแหล่งพลังงานอื่นๆ พลังงานของมันก็จะถูกเติมเต็มได้โดยอัตโนมัติ เอาละตอนนี้ใช้แหวนวงนี้แล้วรีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า เธอจะต้องมีชีวิตรอดไปได้อย่างแน่นอน ฮะ พี่กูชินซานวางใจเถอะ หนูจะต้องรอดไปได้อย่างแน่นอน หนูจะต้องรอดและกลับไปเจอพี่กูให้ได้ เธอบอกว่าเสียเอ๋อได้เป็นผู้นำของตระกูลซูอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วในตอนนั้นเธอได้ยอมรับเข้าพิธีสืบทอดและไปยังขั้วโลกเหนือ คงจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นในพิธีสืบทอดใช่ไหม ในบันทึก 400 ปีที่ผ่านมา ผู้สืบทอดทุกคนสามารถกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย ถ้าแบบนั้นในตอนนี้ก็คงจะไม่มีอันตรายอะไรกับเธอ ยิ่งมีหุ่นรบเพลิงนางฟ้าอยู่ด้วย แถมยังมีโปรแกรมช่วยเหลืออีก หาตัวมิสเตอร์เหลาแล้วก็เย่เฟยลี่ให้หน่อย ผมต้องการจะพบพวกเขา